สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันพฤหัสนะคะ ก็ช่วงนี้น่าจะแบบเริ่มค่อยๆเงียบเหงากันแล้วเนาะ เพราะว่าฟุตบอลหลายๆหลายๆลีกเนี่ยก็โดยเฉพาะในบ้านเราเนาะก็ปิดแล้วนะคะ รูดม่านปิดฉากอย่างเป็นทางการ เมื่อวานนี้ปั๊มขอสรุปแล้วกันให้ฟังสั้นๆเนาะ เผื่อใครเป็นแฟนของรีโวไทยลีกนะคะ ก็เท่ากับว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่การันตีคว้าแชมป์ไปแล้ว นัดสุดท้ายนะคะ ไปชูถ้วยแชมป์ที่บ้านของสุพรรณบุรี ซึ่งตกชั้นไปแล้ว แล้วก็ปรากฏว่าบุรีรัมย์เนี่ยก็แพ้ไปนะคะ หนึ่งประตูต่อสองนะคะ แต่ว่าก็อาจจะเป็นการฉลองแชมป์แบบกร่อยๆหน่อยนะคะ แต่ว่าสุดท้ายยังไงแชมป์ก็อยู่ในมือพวกเขาค่ะ ส่วนรองแชมป์ก็เป็น บี จี ปทุมนะคะ ตามมาด้วย True Bangkok เนาะ อ่า สามทีมนี้ได้ไป เอฟ ซี Champions League แน่นอนแล้วนะคะ แต่คราวนี้ก็ต้องรอดูผลว่าคู่ระหว่างสุพรรณบุรีกับทางฝั่งของบุรีรัมย์ใน เอฟ เอ Cup เนี่ย ถ้าบุรีรัมย์ได้แชมป์ เอฟ เอ Cup อีกนะคะ โควต้าก็จะหล่นมาเป็นของเมืองทองนะคะ เพราะว่าเมืองทองเมื่อวานนี้เนี่ยแซงเอาชนะประจวบ สองหนึ่ง นะคะ ก็จบอันดับที่สี่นะ ก็เดี๋ยวรอดูเมืองทองเนี่ยโอเคจบที่สี่ได้เฮและฉลองกันไปยกใหญ่เหมือนได้ฉลองแชมป์เลยนะ แต่คราวนี้ก็ต้องมารอดูนะคะว่าโควต้าเนี่ยจะหล่นมาที่พวกเขาหรือเปล่า ซึ่งโอกาสมันก็สูงทีเดียวแหละเนาะ ถ้าเราว่ากันตามหน้าเสือแล้วนะคะ ส่วนทางฝั่งทีมที่ตกชั้นค่ะ ก็เป็นทางฝั่งของเอ่อสมุทรปราการนะคะ ที่ไม่ได้ไปต่อ เพราะว่าแพ้นะคะในเกมนี้แล้วก็แพ้เชียงราย แล้วก็แน่นอนว่าอีกสองทีมที่ตกไปแล้วก็คือสุพรรณบุรีกับเชียงใหม่นะคะ เอ่อ ก็ มันก็เป็นไปตามคาดประมาณนี้ แต่ว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยปามว่ามันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่น่าสนใจให้ดูกัน อันนี้เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะคะ สำหรับฟุตบอลไทยลีกฤดูกาลหน้าเนาะในเดือนสิงหาคมนะ จะกลับมาเปิดฉากกันอีกครั้งหนึ่งช่วงนี้เนี่ย บอลไทยลีกจบไปแล้วก็มารอดูทีมชาติกัน เพราะว่านักฟุตบอลทีมชาติไทยก็เดินทางไปถึงที่เวียดนามแล้วนะคะ สำหรับซีเกมก็จะเริ่มแข่งขันกันตั้งแต่วันที่เจ็ดนะคะ เหลือเวลาอีกแค่สองวันเท่านั้น ส่วน ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกค่ะ เมื่อวานนี้ปามให้ทัศนะไปแบบตรงเป๊ะเลยเห็นไหม ทีอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีคนดู <laughs> คือ คือปาล์มอ่ะให้ทัศนะไปเมื่อวานนี้ว่าเป๊ปอะชอบคิดมาก แล้วก็เป็นหลายๆครั้งที่เวลาเล่นนำอยู่ในนัดแรกของ ยู ซี แอล แล้วนัดที่สองก็จะมาเล่นแบบกล้าๆกลัวๆเล่นไม่เหมือนคนที่ชนะมาก่อน คือสกอร์นัดแรกอะแมนซิตี้ชนะมา สี่สาม แต่เกมนี้ปาล์มว่าแล้วว่าเป๊ปอะความคิดเยอะ ความคิดเยอะของทั้งเขาหรือทั้งลูกทีมหรืออะไรด้วย หรือความกดดันด้วยปาล์มก็ไม่รู้นะ แต่มันทำให้มาดริดเป็นฝ่ายเอาชนะไปค่ะ ต่อเวลาชนะ สามหนึ่ง เท่ากับว่าสกอร์รวมเรอัลมาดริดผ่านเข้าไปชิง แล้วปาล์มก็มองไว้ว่าแบบนั้นจริงๆว่าฤดูกาลนี้เรอัลมาดริดอ่ะเขามีทั้งต่อให้แท็กติกอะไรต่างๆ เขาจะไม่ได้เยอะเท่ากับแมนซิตี้ แต่ไอความไม่เยอะอ่ะเขาสามารถทำมันออกมาได้พอดี โดยเฉพาะเรื่องของอ่ากำลังใจการวิ่งสู้ฟัดของนักเตะทุกคนน่ะ แล้วยิ่งแบบเพิ่งปลดล็อกอ่ะ มาดริดเพิ่งเพิ่งจะปลดล็อกคว้าแชมป์ลีกไปแล้วแน่นอนว่าโอ้โห passion แม่งมาเต็มแน่นอนความกระหายต่างๆนานาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูนะคะน่ากลัวแน่นอนสำหรับคู่ชิงในครั้งนี้นะคะลิเวอร์พูลกับเรอัลมาดริดเนี่ยกลัวเหลือเกินกลัวที่จะแพ้ทางจากสเปนอีกนะคะอ่ะอันนั้นก็ว่ากันนะคะในเกมนัดชิงส่วนวันนี้ฟุตบอลมีอะไรให้ดูบ้างมีซาแลนิตาน่านะคะสำหรับเซเรียอากับทางด้านของเอ่อทางฝั่งของเวนิชเนี่ยนะคะก็เป็นอ่า มันเป็นการตัดแต้มกันเองในการที่จะหนีตกชั้นน่ะนะคะซึ่งถ้าเราไปดูแล้วเนี่ยเจ้าบ้านซาแลนิตาน่าเองผลงานเนี่ยดูดีขึ้นมาหน่อยนิดนึงคือแต้มเนี่ยพวกเขาห่างกันซาแลอยู่อันดับที่สิบแปดของเซเรียอานะคะมียี่สิบหกแต้มส่วน เอ ซี เวนิชเนี่ยอยู่อันดับสุดท้ายมียี่สิบสองแต้มด้วยกันเพราะฉะนั้นซาแลนิตาน่าเนี่ยสถานการณ์ดูเหนือกว่าดูคุมไว้คุมความได้เปรียบไว้มากกว่านะคะแล้วต้องมาตัดแต้มกันในการหนีตกในการหนีตกชั้นแบบนี้ปามองว่าซาแลยังไงก็น่าจะสามแต้มได้ค่ะแล้วผลงานช่วงหลังๆเนี่ยดีกว่าด้วยนะคะให้ซาแลนิตาน่าแล้วกันนะคะที่จะเอาชนะ เอ ซี เวนิชนะคะเอ่อสองประตูต่อศูนย์ให้ สองศูนย์ นะคะสำหรับคู่นี้เพราะว่าถ้าเราไปดูนะคะเรื่องลูกได้เสียเอาจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อการเสียประตูของซาแลนิตาน่าเนี่ยก็เยอะมากเหมือนกันนะคะแต่ว่ามันเป็นแบบในช่วงท้ายๆพวกเขาก็พยายามประคองตัวส่วนทางด้านของเวนิชเองเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าหลังๆเนี่ยโดนถล่มไปเยอะเหมือนกันสี่ลูกสามลูกอะไรอย่างเงี้ยในแต่ละเกมนะคะคู่นี้ให้ สองศูนย์ แล้วกันเนาะส่วนอีกคู่นึงค่ะขอขยับมาดูกันที่ยูโรปาลีกวันนี้ยังมีทั้งยูโรปาลีกแล้วก็มียูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะคะเลือกดูเอาได้นะคะก็ยูโรปาลีกมีแฟรงก์เฟิร์ตเจอกับเวสต์แฮมแล้วก็กลาสโกเรนเจอร์เจอกับไลป์ซิกนะคะส่วนยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกก็มีทางฝั่งโรม่าจะเจอกับเลสเตอร์แล้วก็โอลิมปิกมาร์เซยจะเจอกับเฟเยนูร์ดนะคะปามขอมาที่ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกหน่อยก็แล้วกันเพราะว่าชอบคู่นี้นะคะ อาร์ เอส โรม่าของโชเซ่มูรินโญ่จะเปิดบ้านเจอกับเลสเตอร์ซิตี้หลังจากที่เกมแรกเนี่ยเสมอกันมา หนึ่งหนึ่ง นะคะซึ่งความพร้อมในเกมนี้เนี่ยเอ่อทางฝั่งของโรม่าเองเนี่ย ถามว่ามีนักเตะตัวหลักๆอย่างคริสมอลลิงแทมมี่อับราฮัมเปเยกรินีนะคะซาเลฟสกี้ที่โอเคอาจจะหลายๆหลายๆคนบางคนเนี่ยอาจจะเจ็บไปหรือว่ามีโทษแบนแต่ว่าเกมนัดนี้เนี่ยอย่างซานิโอโลอย่างเงี้ยพวกเนี้ยพร้อมลงสนามกันหมดนะคะสำหรับโรม่าในขณะที่ทางฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้เองอะนะคะก็ฮาวิบาร์นส์เจมี่วาร์ดี้นะคะอเดโมล่าลุกแมนพวกนี้นะคะก็พร้อมลงนำทัพเหมือนเดิมซึ่งปามองว่าโรม่าน่าจะเก่าเกมมากกว่าในช่วงที่เลสเตอร์ซิตี้เองช่วงนี้ฟอร์มลุ่มลุ่มดอนดอนไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าเอาจริงๆ เลสเตอร์เนี่ยก็มีการพักตัวหลักสลับสับเปลี่ยนกันไปในหลายๆเกมเหมือนกัน ก็ไม่รู้ว่าเกมนี้จะ rotation กันออกมาอย่างไร แต่ว่าทางฝั่งของ สิบเอ็ด ตัวจริงที่สื่ออังกฤษเขาคาดกันเอาไว้ก็ประมาณนี้นะคะ พวกกัสตันเย่ ลูกแมน วาร์ดี้ ติเลมองส์ พวกนี้นะ อ่ะ คู่นี้ปั๊มขอให้จะสูสีกันหน่อยแล้วกัน แต่ว่าให้เป็นโรม่านะคะ ที่จะเอาชนะทางฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้ไป สอง ประตูต่อหนึ่งนะคะ คู่นี้ให้ สองหนึ่ง นะคะ แล้วก็ให้เป็นโรม่าแล้วกันที่จะได้ผ่านเข้ารอบนะคะ สองคู่เหมือนเดิมนะคะ ส่วนอีกคู่หนึ่งฝากไปตามในกลุ่มไลน์ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ
Preview.